สบายดีท่านผู้ชมตอนนี้ข้าพเจ้าได้เข้ามา
ติดตามมาศรัทธาไม่ออกสมพรมาจากเมืองลำบากเด้อโมทนามาแล้ว50,000
อยู่โอ๊ยโทษทีเข้ามาอยู่
กีบมาแต่แขวง
ใน
หลวงพระบางโอ้เมืองมรดกโลกได้ขออนุโมทนาบุญกุศลนำ
บริเวณ เนาะ พระธาตุหลวงใหญ่
อาเมตุบุญถิน
เนาะ
มาดมณีวงศ์โมทนามาแล้ว50,000
นครหลวงเวียงจันทน์
ก
มื้อนี้แม่นีมื้อถือว่ามื้อ
บสา ธุ
ตักบาตรหยาดน้ำมื้อเป็นพิธีฉลอง
อ้าวเนาะก็ขอให้ได้บุญหลายๆเด้อญาติโยมเฮา โบราณเฮาเพิ่นจึงว่ามุงข้องเจ้าหัวลั่นละคัง
บุญนมัสการพระธาตุหลวงเป็นมื้อตักบาตรเนาะปีหนึ่งเพิ่นเฮ็ดตักบาตรใหญ่แบบนี้เทื่อนึงเนาะ
เป็นสัญญาณให้เฮาฮู้บอกหมู่เฮาให้เตรียมพร้อม
ในมื้อบุญงานบุญฉลอง
พวกหมู่สังโฆเจ้าได้พาเอาเทียนธรรมโยมเอ๋ยเป็นผู้นำส่องสีให้เฮาฮู้ดอกของทาง
อันนะพระธาตุหลวงนี่แหละ ฉลองพระธาตุหลวงเนาะ นี่นะ
เอาสนั้นมื้อนี้ได้เข้ามาเด้อญาติโยมเฮา
ไปเบิ่งไปท่านผู้ชม
ถือว่าเป็นระฆังเป็นเสียงบอกกล่าวเป่าเตือน ติดตามมาไม่ออกลาน้อยนะไม่ออกล้านน้อยเนาะล้านน้อยมาแต่ USA
ไปเบิ่งไป
นะโมทนามาแล้ว100,000 กีบสาธุ ได้บุญได้กุศลหลายๆไม่ออกปุยคนเตซาเนาะมาแต่ ทงขันคำนะ โมทนามาแล้ว200,000 กีบไม่ออกบุญสู้เพ่งสวรรค์20,000 กีบไม่ออกมณีธรรมวงศ์100,000 กีบเอาไม่ออกสลองเนาะโมทนามาแล้ว50,000 กีบแม่ตู่บัวซ้ำ20,000 กีบครอบครัวไม่ออกเกี้ยง 15,000 กีบไม่ออกแววมณีวีระวงศ์ 100,000 กีบไม่ออกมณีพันธ์
ใส่สูทขาวนี่แม่นสิแม่น ชาวเวียดนามเนาะพุทธศาสนิกชนชาวเวียดนามนี่นะ
100,000 กีบไม่ออกสายสมร100,000 กีบขออนุโมทนาบุญกุศลนำมาหลายเด้อเอาไม่ออกกีวิภาพันธ์เนาะคุ้มพ้น200 บาทแล้วก็ไม่ออกอันนั้นแม่ตู้เนาะแม่ตู้บุญถินหรือบุญถันโมทนามาแล้ว50,000เอาไม่ออกสมพร50,000ขออนุโมทนาบุญกุศลนำไปหลาย ติดตามมาไม่ออกจูมเนาะ50,000 กีบไม่ออกท่องสวรรค์ พอออกพอแก้วนะโมทนามาแล้ว300,000 กีบสาธุ ให้ได้บุญหลายๆเด้อนอกจากเจ็บยาจน อาจจะได้ทุกข์ยากให้เขินขาดอนาถาเด้อขอให้ห่างให้มีเป็นเศรษฐี มั่งมีดีได้ปรารถนาสิ่งใดก็ให้ได้สิ่งนั้นสมดังมโนปองนะขอให้เงินเดือนทองหลั่งมากขึ้นน้ำยามจะไปขายขาหากำไรให้ได้ง่ายยามจะจับใจซื้อให้ดีล้นเดินสีจานะขออนุโมทนาบุญกุศลนำ สายบุญเอาใส่บาตรได้เด้อญาติโยมอีกเทื่อนึงประชาสัมพันธ์ถึงญาติโยมที่กำลังใส่บาตรอยู่ หากจะเป็นการดีเนาะได้ใส่